ทำไมเราถึงหลงแมว ทั้งๆที่มันไม่ได้อ้อนตลอดเวลา ไม่วิ่งมาหาเหมือนหมา แถมบางครั้งยังดูเหมือนจะไม่แคร์เราด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายเรากลับยอมให้มันครองโซฟา กัดสายชาร์จ กินอาหารราคาแพง และอยู่ในหัวใจเราแบบถอนตัวไม่ขึ้น วันนี้เราจะพาคุณไปหาคำตอบว่าทำไมมนุษย์ถึงรักแมวมากขนาดนี้ ตอนที่ หนึ่ง มนุษย์กับแมวในประวัติศาสตร์ หนึ่ง แมวไม่ได้ถูกเลี้ยง แต่มันเลือกอยู่กับเราเอง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า แมวเข้ามาอยู่ใกล้มนุษย์เอง เพื่อจับหนูตามโกดังเก็บของในยุคโบราณ สอง อียิปต์โบราณ รักแมวเหมือนเทพเจ้า แมวถูกบูชา มีเทพชื่อบาสเทตที่เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยนและปกป้อง การฆ่าแมวในยุคนั้นเท่ากับโทษประหาร สาม แมวช่วยรักษาสมดุลในหมู่บ้าน ในหลายวัฒนธรรม แมวคือผู้เฝ้าประการ คอยจับงู แมลง หนู ช่วยให้บ้านสะอาดและปลอดภัย ตอนที่ สอง เหตุผลทางจิตวิทยาและชีวภาพที่เราหลงแมว สี่ ใบหน้าแมวมีลักษณะทารกนิ่งที่มนุษย์ชอบ ดวงตากลมโต จมูกเล็ก หูตั้ง สะกิดความรู้สึกอยากปกป้องในใจเรา ห้า เสียงเหมียวของแมวมีคลื่นเสียงใกล้กับเสียงเด็กร้อง เสียงนี้กระตุ้นความรู้สึกอ่อนโยนในสมองคล้ายการดูแลลูก หก แมวเหมือนคู่ชีวิตเงียบๆที่ไม่ตัดสินเรา มันไม่พูด ไม่บ่น ไม่ขอมาก อยู่กับเราเงียบๆในวันที่เหนื่อยที่สุด เจ็ด ความคาดเดาไม่ได้ของแมวทำให้เรารู้สึกท้าทาย แมวไม่อ้อนเสมอ แต่มาอ้อนเมื่อไหร่เหมือนถูกรางวัลพิเศษ แปด แมวช่วยลดความเครียด และทำให้เราหยุดอยู่กับปัจจุบัน เสียงฟอ เสียงกรน และการมองตาแมวช่วยลดคลื่นสมองเครียดได้จริง ตอนที่ สาม ความผูกพันลึกซึ้งระหว่างแมวกับมนุษย์ เก้า แมวจดจำกลิ่นเราได้ แม้เราจะไม่อยู่บ้านหลายวัน พฤติกรรมดมเสื้อ ดมหมอน เท่ากับการหาความคุ้นเคย ปลอบใจตัวเอง สิบ แมวบางตัวจะเดินมาหาเมื่อเราร้องไห้หรือเศร้า ถึงแมวไม่พูด แต่มันรับพลังอารมณ์เราได้ และมาอยู่ข้างๆ สิบเอ็ด แมวเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่เรารู้ว่ามันไม่ได้รักเราตลอดเวลา แต่เราก็ยังรักมันอยู่ ความรักแบบไม่คาดหวังทำให้เราผูกพันมากยิ่งขึ้น สิบสอง แมวสอนให้เราเข้าใจมากกว่าควบคุม เพราะแมวไม่มีวันฝึกได้เหมือนหมา ความสัมพันธ์ของเรากับแมวคือการยอมรับและอยู่ร่วมกัน ตอนที่ สี่ ความลับของหัวใจ สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เราหลงรักแมว สิบสาม แมวช่วยให้เรายอมรับความไม่แน่นอนได้เก่งขึ้น แมวอารมณ์เปลี่ยนเร็ว บางวันเข้ามาซบ บางวันหนีหาย แต่เราก็ยังรักมัน ทำให้เราซ้อมใจยืดหยุ่น และไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ สิบสี่ แมวทำให้บ้านกลายเป็นที่พักใจจริงๆ ไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดแค่ไหน แค่เปิดประตูเจอแมวเดินมาทัก ทุกอย่างก็เบาลง สิบห้า แมวกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรที่สร้างสุข การตื่นมาป้อนอาหารแมว เปลี่ยนทราย นั่งเล่นกับมัน เท่ากับสร้างความหมายในชีวิตประจำวัน สิบหก แมวเป็นเหมือนนักบำบัดเงียบๆที่เข้าใจเราโดยไม่พูด หลายคนบอกว่าเวลานั่งเศร้า แมวมักมาอยู่ข้างๆ โดยไม่รบกวน การอยู่เงียบๆร่วมกันแบบนั้น คือการเยียวยาโดยไม่ใช้คำพูด สิบเจ็ด แมวกระตุ้นให้เราสร้างบ้านให้น่าอยู่ขึ้น มีแมวแล้ว คนมักอยากทำบ้านให้นุ่มนวล ปลอดภัย ตกแต่งให้มีพื้นที่พักใจมากขึ้น สิบแปด แมวเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้ช้าลงและมีสติขึ้น เราเรียนรู้ที่จะไม่ส่งเสียงดัง ไม่เคลื่อนไหวรวดเร็ว เพราะเราต้องเคารพความรู้สึกอ่อนไหวของเขา สิบเก้า แมวเชื่อมโยงเราเข้ากับความเป็นธรรมชาติ การสังเกตพฤติกรรมแมว เช่น เลียตัว หายใจช้า กินน้ำน้อยๆ ทำให้เรากลับมาดูแลร่างกายตัวเองมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ยี่สิบ แมวทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อมัน เราพยายามทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น กลับบ้านไวขึ้น เลือกของกินดีๆ หาเงินเพื่อพาแมวไปหาหมอ และหัดใจเย็นเพื่อจะเข้าใจเขาให้มากขึ้น ยี่สิบเอ็ด แมวทำให้เราเชื่ออีกครั้งว่า ความรักที่ไม่พูดได้ดีที่สุด ความรักแบบที่ไม่ต้องแสดงออกโจ่งแจ้ง ไม่ต้องสัญญา แต่มั่นคงและลึกมาก ยี่สิบสอง แมวเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นบ้านที่มีชีวิต บ้านที่เงียบเหงากลับมีเสียงฝีเท้าเบาๆ มีการเคลื่อนไหวเล็กๆ และมีพลังบางอย่างที่เรารู้สึกได้เสมอ สุดท้ายนี้ แมวอาจไม่ได้พูด แต่ในสายตาการเดินมาเกลือกตัว หรือแม้แต่นั่งหันหลังให้เรา มันคือภาษาที่บอกว่า ฉันไว้ใจเธอ และในโลกที่วุ่นวาย แมวอาจเป็นสิ่งเดียวที่สอนให้เราอยู่กับความนิ่ง อย่างมีความสุขได้ เพราะสุดท้าย แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่มันเป็นเพื่อน เป็นครอบครัว และบางทีคือจิตวิญญาณที่เข้ามาเยียวยาหัวใจเราโดยไม่พูดอะไรเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย